เชฟกระทะดำนี่ดำบ่กระทะข่อย สำหรับเมนูมื้อนี้ ลูกน้อยบอกว่าอยากกินเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับ เราก็ ตามสั่ง ใส่ผักหลายๆครับ ผักมีประโยชน์ ลูกน้อยร้อยโลเราก็มักกิน ผักบอกว่าเอาผักหลายๆแหน่เด้อลูกลูกน้อยว่า เราก็จัดให้ตามคำขอ บ่เคยขัด นี่หั่นไปเลย วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เนาะ เวลาผัดก็ผัดอย่างเดียวมันจั่งบ่เสียเวลา กระทะจั่งบ่ไหม้ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่ไก่นะครับนี่เนื้อไก่ ไก่ก็สับมาแล้ว นี่ก็เป็นเส้นใหญ่นะครับ เราสิออกมาใส่ซีอิ๊วดำไว้ก่อน ใส่ซีอิ๊วหวานดำ นี่ซีอิ๊วหวาน เราก็เทลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้า มันจั่งสิดำทั่วถึงนี่ แบบนี้นะครับโอ้หอมซีอิ๊วดำ แล้วก็คีบเส้นบ่ให้มันติดกันเนาะนี่ แยกเส้นออกมาเป็นเส้นไผเส้นมันเนาะ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายครับ เฮ็ดง่ายเฮ็ดไวเฮ็ดคราวเดียว แยกมันออกจากกัน ไม่ให้มันอยู่นำกัน นี่มันชอบอยู่นำกัน เราก็ต้องแยกมันออกจากกัน นี่ จะอยู่นำกันไม่ได้ นี่ อยู่ไผอยู่มัน อ่าตอนนี้เส้นเราก็กินซีอิ๊วดำไปครบทุกเส้นแล้ว ต่อไปเราก็จุดเตาเลยครับ บึบอ่า เชฟกระทะดำนี่ดำบ่กระทะข่อย ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยอย่าใส่หลายมันบ่ดี ใส่เพื่อว่าบ่ให้มันติดกระทะ นี่ ใส่กระเทียมลงไปก่อน แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยบัดนี้ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยครับ ก็ต้องสุกนะครับ ต่อไปเราก็ ตอกไข่ลงนะครับ ไข่นี่มันสิช่วยให้ เส้นบ่ติดกระทะ ถ้าบ่ใส่ไข่นี่เส้นติดกระทะแน่นอน นี่ต่อไปเราก็ใส่เส้นลงไปเลย ต่อไปเราก็ใส่ผงนัว ผงปรุงรส ก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวตามลงไปเลย ใส่ทั้งซีอิ๊วขาวทั้งซีอิ๊วดำมานี่ น้ำตาลหน่อยนึง เป็นไก่สุกแล้วเขาก็ใส่ ผักคะน้าเลยครับอันนี้ เอาลงไปเลย ใส่ผักเยอะๆผักมีประโยชน์ อืมครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอม